ถ้าพูดถึงปฏิบัติการจับบินลาเดน เพื่อนๆหลายคนต่างก็รู้จักกันดีใช่ไหมครับ แต่เพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับ เฮลิคอปเตอร์ที่ใช้ในปฏิบัติการจับบินลาเดนทำไมถึงไม่มีใครตรวจจับได้ เว้นแต่จะร่วงเองอะนะ และเราต่างก็รู้กันดีว่าเฮลิคอปเตอร์ที่เป็นหัวใจสำคัญของกองทัพสหรัฐสำหรับปฏิบัติการขนส่งทั้งในพื้นที่สู้รบ และปฏิบัติการพิเศษ ก็คือ ยู เอส หกสิบ Black Hawk แต่ทว่าไม่ใช่กับปฏิบัติการล่าบินลาเดน เพราะเฮลิคอปเตอร์ในปฏิบัติการนี้นะครับ คือรุ่นอัปเกรดของ ยู เอส หกสิบ Black Hawk หรือ Ghost Hawk เฮลิคอปเตอร์ล่องหน แต่ชื่อที่คนส่วนใหญ่เรียกกัน มีชื่อว่า ยู เอส หกสิบ Stealth และ เอ็ม เอส เอ็กซ์ Silent Hawk ซึ่งเราจะมาพูดถึงขีดความสามารถและคุณสมบัติของเฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้กันนะครับ แม้ว่ากองทัพสหรัฐไม่เปิดเผยข้อมูลอย่างเป็นทางการ และคุณสมบัติพิเศษไปจนถึงการมีอยู่จริงของ Stealth Black Hawk แต่ทว่ากองทัพสหรัฐก็ไม่ปฏิเสธเช่นกัน เพราะมีภาพถ่ายที่ชัดเจน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ Stealth Black Hawk สำหรับเวอร์ชันพิเศษ มีพื้นฐานมาจาก ยู เอส หกสิบ Black Hawk ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อรองรับภารกิจลับ และปฏิบัติการทางทหารที่ต้องการความลับสูงสุด ซึ่งมีคุณสมบัติเด่นที่สามารถล่องหนจากเรดาร์และระบบเซ็นเซอร์ตรวจจับ วัตถุประสงค์หลักในการสร้างเฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้นะครับ นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่เชื่อกันว่า Stealth Black Hawk ถูกสร้างขึ้นเพื่อใช้ในภารกิจลับ โดยเฉพาะหน่วยปฏิบัติการลับสหรัฐ ได้แก่การจู่โจมเป้าหมายที่สำคัญในพื้นที่ของข้าศึก ทั้งการขนส่งกำลังพลหรือบุคคลสำคัญเข้าและออกพื้นที่ โดยที่ไม่สามารถตรวจจับได้ หรือปฏิบัติการในพื้นที่ที่มีระบบป้องกันทางอากาศขั้นสูง อย่างเช่น ในปี สองพันสิบเอ็ด เฮลิคอปเตอร์ถูกใช้ในปฏิบัติการล่าบินลาเดนที่มาพร้อม SEAL Team Six หน่วยรบพิเศษสหรัฐ ในขณะที่จู่โจมไปยังบ้านของบินลาเดน Stealth Black Hawk ก็สามารถหลบเรดาร์ของปากีสถานได้ ซึ่งนักวิเคราะห์คาดว่าไม่เพียงแต่ SEAL Team Six แต่รวมไปถึง Delta Force หรือสร้างขึ้นมาใช้ในระดับ Tier One ของสหรัฐ และไปจนถึงหน่วยงานความมั่นคง หรือ ซี ไอ เอ การออกแบบให้กับ Stealth Black Hawk เฮลิคอปเตอร์ได้รับการปรับเปลี่ยนรูปแบบโครงสร้างพื้นผิวใหม่ เพื่อให้สามารถล่องหนจากเรดาร์ได้ ในขณะเดียวกันนะครับ ใช้งานวัสดุพิเศษ ได้แก่ วัสดุ อาร์ เอ เอ็ม ที่มีคุณสมบัติดูดซับคลื่นเรดาร์ ซึ่งสามารถลดสัญญาณเรดาร์ที่สะท้อนกลับไปได้ ไม่เพียงแต่โครงสร้างใบพัดของ Stealth Black Hawk ได้รับการดัดแปลงเช่นกัน เพราะในช่วงการหมุนของใบพัดเฮลิคอปเตอร์สามารถลดเสียงรบกวนได้ คุณสมบัติพิเศษของ Stealth Black Hawk มีการเพิ่มแผ่นปิดและส่วนโค้งมนในตัวถัง เพื่อลดพื้นผิวที่สะท้อนเรดาร์ให้ได้มากที่สุดนะครับ ลำตัวของเฮลิคอปเตอร์ที่ได้รับการเปลี่ยนแปลงส่วนหางของเฮลิคอปเตอร์ ได้รับการดัดแปลงใหม่ในรูปแบบ stealth ซึ่งพบจากซากของเฮลิคอปเตอร์ที่ตกไปหนึ่งลำในปากีสถานนะครับ และโรเตอร์หางมีการหุ้มบางส่วน ระบบท่อไอเสียของเฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้ได้รับการดัดแปลงใหม่ด้วยเช่นกัน ซึ่งสามารถลดลายเส้นความร้อนได้ทำให้การค้นหาด้วยเซ็นเซอร์อินฟราเรดเป็นไปได้ยากนะครับ ผลมาจากการออกแบบตำแหน่งของท่อไอเสียรูปแบบใหม่ ในขณะเดียวกันนะครับ มีการวิเคราะห์ว่ารุ่นพิเศษอาจได้รับการติดตั้งปีกย่อย ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการบรรทุกอาวุธ หรือบรรทุกเชื้อเพลิงได้มากขึ้น ที่มาในรูปแบบ Stealth Stealth Black Hawk ถูกเคลือบด้วยสีดำหรือสีดำด้านนะครับ ซึ่งสามารถล่องหนจากสายตาในเวลากลางคืนได้ดีขึ้น ปฏิบัติการล่าบินลาเดน คือเหตุการณ์เดียวกันที่ผู้คนได้รับรู้การมีอยู่ของ Stealth Black Hawk เนื่องจากเกิดความผิดพลาด เพราะว่าหนึ่งใน Stealth Black Hawk เกิดปัญหาในช่วงที่ลงจอดบริเวณลานบ้านของบินลาเดน ซึ่งทำให้หางของเฮลิคอปเตอร์ชนเข้ากับกำแพงบ้านที่เกิดความเสียหายอย่างมาก ซึ่งทำให้ทีมปฏิบัติการต้องทำลายลำตัวของเฮลิคอปเตอร์ หรือบึ้มทิ้ง เพื่อทำลายเทคโนโลยีลับ ป้องกันการวิศวกรรมย้อนกลับของข้าศึก แต่ทว่าไม่สามารถทำลายโรเตอร์ส่วนหางได้ สภาพส่วนหางยังอยู่สมบูรณ์เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งทำให้ภาพถ่ายถูกเผยแผ่อย่างรวดเร็ว ตามสื่อต่างๆ ในช่วงเวลานั้น และภาพเหล่านี้นะครับ แสดงถึงโครงสร้างที่ต่างจาก Black Hawk รุ่นมาตรฐานแบบเดิมอย่างมาก เพราะโรเตอร์ได้รับการหุ้มนะครับ ทั้งการออกแบบโค้งมนเพื่อลดการสะท้อนของเรดาร์ แม้ว่ากองทัพสหรัฐไม่ยอมรับอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับการมีอยู่ของ Stealth Black Hawk แต่หลักฐานที่หลงเหลืออยู่ ก็สามารถยืนยันได้ว่า Stealth Black Hawk มีอยู่จริง หลังจากเหตุการณ์นี้นะครับ เฮลิคอปเตอร์ได้รับความสนใจจากนานาชาติอย่างมาก ไปจนถึงนักวิเคราะห์ทางทหาร เริ่มให้ความสนใจในการพัฒนาเฮลิคอปเตอร์ที่มีคุณสมบัติในการล่องหน แต่โรเตอร์ส่วนหางที่หลงเหลืออยู่ สร้างความกังวลให้กับสหรัฐด้วยเช่นกัน เพราะเทคโนโลยีอาจถูกส่งไปยังรัสเซียหรือจีนก็ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆล่ะครับ คิดยังไงเกี่ยวกับเฮลิคอปเตอร์ Stealth ของสหรัฐอเมริกา และเจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ